ต้นกล้วยที่เหลือจากการแต่งหน่อแล้ว มีประโยชน์อะไรบ้าง ลองมาดูกันค่ะ
เราจะตัดใบกับก้านของเขาเพื่อเอามาคลุมดินให้ไม้ผลกันค่ะ สุดท้ายเขาจะกลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเราค่ะ ส่วนลำต้นเราจะนำมาสับ เพื่อเข้ากับขุยมะพร้าว เราจะใช้ในอัตราส่วน ขุยมะพร้าว2ส่วน กล้วยสับ1ส่วน มาเค้าให้เข้ากัน ถ้าต้นไม้ต้นไหน ต้องใส่ดินเราก็จะผสมไปด้วยกันค่ะ สูตรนี้เราไม่ต้องกลัวจะเป็นเชื้อรานะคะ นอกจากเป็นการประหยัดขุยมะพร้าวแล้ว เราก็ยังได้ปุ๋ยกันด้วยค่ะ ประโยชน์ของเขายังมีอีกนะคะ และเราจะมาบอกเล่าในคลิปต่อๆไปค่ะ